ยามค่ำมืด หน้าบ้านจ้า บ้านรั้วไม้ไผ่ บ้านรั้วไม้ไผ่ จ้า ลมเย็นๆ วันนี้ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะเพื่อนๆ ลมเย็นสบายพอดีพอดี กลางวันร้อนนะวันนี้ นั่งกินข้าวก็ร้อน คิดว่าจะไปอาบน้ำอีก ออกมาหน้าบ้าน ลมเย็น รู้สึกเย็นเยือกๆ พอแล้วอาบรอบเดียวพอ อาบน้ำตอน ตอนเย็นอะ อาบอีกไม่ไหวแล้ว น้ำมันเย็นมาก ถ่ายบรรยากาศหน้าบ้านมืดๆ ไฟ ไฟถนน ส่องสว่าง บ้านติดถนน ถนนหลัก ถนนใหญ่นู้น ไปธาตุพนม ไปทางนู้นธาตุพนม ไปทางนู้น เข้านครพนม ไปทางนู้น ไปถึงอำเภอนาแก นาแกไม่ใช่นาฉัน นะเธอ นาแก สายยุ่งมากเลยสาย สายไม่ว่างเลยยุ่ง อยู่บ้านนอกก็เหมือนกัน อยู่ในเมืองก็เหมือนกันนะ ไอ้เถา เถาไม้มันไปเกาะ สายโทร สายโทรศัพท์ก็ยุ่ง เสานู้น